คือการปักตำแหน่งหมุดร้านนะคะ เป็นเส้นละติจูดลองติจูดนะคะ สามารถทำตามได้ดังนี้เลยค่ะ เข้าไปที่แอป Google Map นะคะ เลือกตำแหน่งวงกลมสีฟ้าๆคือวงกลมปัจจุบันของคุณพี่ค่ะ กดค้างที่หน้าจอนะคะ จะมีตัวเลขชุดละติจูดลองติจูดขึ้นมาค่ะ สามารถเข้าไปใส่ในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ อาจจะทำตามนี้ได้เลยค่ะ ก็คือวางไว้ที่ด้านบนนะคะ กดคัดลอกชุดแรกมาวางในช่องละติจูดนะคะ กดคัดลอกเลขชุดที่ 2 มาวางในช่องลองติจูดค่ะ เพียงเท่านี้พี่ๆก็จะได้แมปร้านที่ตรงอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมลบชุดตัวเลขที่เราคัดลอกมาวางด้านบนนะคะ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ อัปโหลดรูปหน้าร้าน ตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านนี้สำคัญมากเลยนะคะ ห้ามลืมเลยค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้พี่กดที่สมัครเข้าร่วมได้เลยนะคะ